สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดลูกบาศก์หกชั่วโมง หนึ่งลูกถ้วนกันนะคะ ตอนนี้ไซมีเอ่อ ไอการลูกบาศก์อะมีทั้งหมดสามใบแล้วอะ เดี๋ยวไซคิดว่าซื้อแพ็คการ์ดอีกอันนึงก็น่าจะได้แหละ ถ้าไม่ซวยมากนะ ได้แบบสองอันอะไรอย่างเงี้ย ไหนว่า อันนี้ปะ อ้าว อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้มันชุด limited อ่ะ เราซื้ออันนี้ หนึ่ง สอง หูย โชคดีนะคะ ได้สองอันพอดีนะ ก็มันแลกไงวะ ลืมแล้วอะอ๋อ ก็นี่ไง ไปแลกอันนี้เลย หกชั่วโมง เออ ไหนอะ แลกได้แล้วปะ อ้าว อ้าว ก็เธอก็ได้ไม่ใช่หรอ หรือว่าต้องไปแกะซองอะไรของมันอีก เอางง อ๋อ นี่ไง ได้เลย อ้าว เดี๋ยวนะ ใส่ได้สองใบไม่ใช่เหรอ แล้วมันหายไปไหนใบหนึ่งอะ เอ้า เดี๋ยว ขอกด pause แป๊บนึงนะคะ อ่ะ โอเคมาแล้ว ทรายดูผิดเอง จริงๆมันต้องซื้อทั้งหมดห้าแพ็คป่ะ หรืออะไรสักอย่างแล้วมันจะได้อ่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ ได้แล้วหนึ่งอัน รับรางวัลเรียบร้อย เดี๋ยวเราไป เปิดกัน ตื่นเต้ว ตื่นเต้ว อยู่ไหนเอ่ย ลูกบาศก์น้อย อ่า มาแล้ว หกชั่วโมง เปิดอันไหนดีอะ เปิดนี้ละกัน นะคะ เพชร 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 เพชรแน่นอน เพชร โอ้โห ถุยทองแสนหนึ่ง หกชั่วโมงมาแล้วนะคะ โอ้โอเค ยี่สิบเพชร ลุย มันต้องเปิดก่อนใช่ป่ะ แล้วมันถึงจะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ก็คือเคยมีคนบอกว่าหมุนไปเก้าครั้งนะคะ โห ทำไมชื่อมันเงียบงั้นน่ะ <laughs> โคตรเหี้ย อาทีน่า คือความเหี้ยคืออะไรรู้ปะ เออ มันไอเนี่ย อะไรอะ ไอ ไออะไรวะ เออ คนอื่นเขาได้ S บวกกันต่อให้มันเป็นแบบให้เป็นอะไรที่เหี้ยมากแบบว่า แบบ ดาว เออ เทพีมิวอะไรอย่างงี้ก็เหอะ แต่ว่าของทรายมันไม่ใช่ปะ มึงบ้าปะเนี่ย <laughs> ใจร้าย หนึ่งวันเพชรนะคะ อีเวนต์นี้เงิบ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ขำๆ ขำหรือเปล่าเนี่ยจริงๆ <laughs> จริงจริงไม่ขำจริงหัวร้อนมากเลยเนี่ย หืม คือได้ทั้งทีก็ ก็เข้าใจว่ามันก็ต้องหายากเป็นธรรมดาใช่ป่ะ แต่ว่า มัน <laughs> มันได้ มันได้เทพีมิว เอ้ย ไม่ใช่ มันได้อะไรวะ ได้ ได้อาทีน่าเอสมา หืม ใจร้ายเหลือเกิน มาเปิด อัญมณีกันต่อดีกว่า จริงๆถ้าคนไม่ซีเรียสนะ แบบ แบบมีเงินเยอะๆอ่ะ เปิดอัญมณีก็ถือว่าซื้อมาเปิดอัญ อัญมณีเล่นอะไรอย่างเงี้ย สอง สองร้อยเพชร อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยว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  ลักษณะจะได้ประกายผลึกคุมเต่าปะ เห็นแวบๆนะคะ เดี๋ยวขอดู เมื่อกี้เห็นเหมือนห้าเหลี่ยมปะ อ่ะ ไปดูกัน เอ่อ อัลบั้ม ไม่ใช่ อัญมณีประจำการ์ด แล้วก็อัญมณีพิเศษ โอ้ นี่ไง เพิ่มการควบคุมเต่า สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ เด็ดมาก แต่ว่า คงยังไม่ใช้อะค่ะ ต้องเจอที่แบบตัวที่แบบจะอยู่กับมันไปนานๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อย เราค่อย ค่อยแบบค่อยใส่ เมื่อก่อน ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะถ้าแบบจีฮีโร่มาใช่ป่ะ ก็คงใส่จีฮีโร่อะค่ะ ถ้าเกิดแบบมาตอนจีฮีโร่ เพราะว่าจีฮีโร่แม่งเล่นมันมาก ตอนนี้ก็ใช้มีอัญมณีกากๆอยู่เยอะเหมือนกันนะ อันนี้ค่าก่อสร้างถูก แล้วก็ส่วนของค่าผ่านทางจริงโอเคนะอันนี้ อันนี้พวกโบนัสทอง โบนัส ranking point นี่ไม่นี่เลย เดี๋ยวขายอัญมณีดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เก้าแสน ขายไป ขายผิดไปขายคุมเต่าแล้วเงย เงิบ คือไอ้พวกนั้นมันใส่แต่ไม่ใช้อยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่า แต่ว่าแบบ ไอ้ อันเนี้ย อันเนี้ยใช้อยู่ ไม่ขายแล้ว เออ เนี่ย ค่าก่อสร้างถูกกับส่วนลดค่าผ่านทางอันนี้โอเคกว่า แต่ว่า บางคนอาจจะแบบไป ไปใช้แบบค่าก่อสร้างถูกกับ เอ่อ ส่วนลดการซื้อต่ออะไรเงี้ยก็แล้วแต่เนาะ อืม อ่ะ ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคร้ายที่น้อยกว่าด้วยกันได้อัญมณีคุมเต่า ประกาย ประกายผลึกคุมเต่ามานะคะ ได้แบบขำๆด้วย ไม่คิดว่าจะได้ เอ่อ เฮ้ย เห็นแล้วมันหงุดหงิดจริงๆ ไอ้พวกนี้ เดี๋ยวไปเปิดอันนี้กันดีกว่า เปิด เอ่อ อะไรอ่ะ เปิดที่เหลือให้หมดเลยดีกว่า นี่เท่าไหร่ หูย ห้าชั่วโมง เออ เผื่อ แต่ว่าเขาบอกว่า ใน ในพวกนี้ก็ติดหกชั่วโมงได้เหรอคะ จริงปะ ลบไป ลูกบาศก์เงินช่างมัน มา เปิดดีกว่า คืออยาก อยากลองดูอ่ะ เผื่อมันได้ เผื่อแบบ เผื่อมีหกชั่วโมงหลุดมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เปิดมาได้ อาทิน่า เอส โหย คริสตัลร้อยหนึ่ง เอาซะร้องไห้เลย เฮ้ย เปิดอันนี้ดีกว่า ไอ้นี่จะเต็มอยู่แล้วผงลึกลับมันเต็มที่เท่าไหร่ เต็มที่เก้าเก้าเก้าหรือว่าเก้าเก้าเก้าคะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ มันไม่มีติดหกชั่วโมงเลยหรือ อันนี้ก็ได้ยากเกิน สิบชั่วโมง เอ้ย สิบเพชร หืม อีเวนต์นี้เจ๊งละนาว กำลังคิดอยู่ว่าจะเติมเงินไม่เติมดี แต่ว่าประเด็นคือว่า คือว่าอะไรอะ ทรายอะ ไปอะไรอะ ทรายไปเล่นแร็กนาร็อกนะคะ รอ ก็คิดว่าเอาเงินไปเติมบัตรทูกับแล็กดีกว่ามั้ง อันนั้นยังได้เล่นได้อะไร เกมเศรษฐีมันเติมแบบเติมไปสามร้อยมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเห็นอะไรมากมายนะ โอเค งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็ถือว่ามาเสียไปทั้งหมด สี่พัน เพชรได้ ได้ทองมา เอ้ย หนึ่ง หนึ่งพัน เพชร ไม่ใช่ สี่พัน หนึ่งพัน เพชรนะ จากของเก่าที่เปิดไว้ ได้ทองมาทั้งหมด น่าจะล้านกว่าๆเลยอะ ล้านกว่าๆแบบ เกือบสองล้านเลยอะมั้ง เพราะว่ารวมจากที่เปิดที่ได้ในลูกบาศก์ด้วยอะ แล้วก็ได้ประกายผลึกคุมเต๋าอีกอันนึงก็ บางคนอาจจะบอกว่าหา หาพันเพชรง่ายกว่าประกายผลึกคุมเต๋า แล้วก็อาจจะจริงนะนะ พวกเล่นแพทเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย อืม โอเค ไปละ สวัสดีค่ะ ใครยังไม่ได้ก็ขอให้ได้แล้วกันนะ มันก็น่าเล่นอยู่อ่ะ ไซชอบ โห ไหนดูซิ เย่ มีทองสองล้านแล้ว เผื่อคราวหน้าเป็นอีเวนต์อะไรก็จะได้ไม่ขัดสนจนเกินไปนักนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ